คุณผู้ชมคะจากที่จีนนะคะพาไปต่อกันที่อาหารของเวียดนามกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลสำคัญเหมือนกันก็คือตรุษญวนนั่นเองนะคะแล้วเขาก็จะมีเมนูหนึ่งค่ะที่บอกว่าต้องทานเลยนะเพราะว่าเป็นอาหารมงคลนะคะแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรไปติดตามได้กับสกู๊ปพิเศษของคุณมิ้นท์มัชยากรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มิ้นอยู่ที่ซอย313ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นชุมชนที่มีชาวยวนหรือว่าชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และในเทศกาลตรุษญวนที่ผ่านมานี้ค่ะ มีอาหารอยู่ชนิดหนึ่งที่คนเวียดนามเขานิยมกัน นั่นก็คือบั๋นจึง หรือที่คนไทยเรียกกันว่าข้าวต้มมัดเวียดนาม หน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ
เทศกาลวันตรุษญวนหรือเทศกาลเต๊ดของเวียดนาม เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองขึ้นปีใหม่คล้ายกับวันตรุษจีนของชาวจีนค่ะ ซึ่งชาวไทยเชื้อสายเวียดนามก็ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิมกันอยู่ทำให้ร้านอาหารเวียดนามหลายแห่งก็จะขายดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ หนึ่งในนั้นก็คือร้านหนูเล็กเวียดนาม ที่ขายอาหารเวียดนามแบบดั้งเดิมมานานเกือบ 30 ปีค่ะ
ค่ะตอนนี้มิ้นอยู่กับพี่ยาที่ร้านหนูเล็กในซอย313ค่ะ เดี๋ยวถามพี่ยากันก่อนว่าร้านนี้นี่เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาประมาณเกือบ30 ปีแล้วค่ะ
ก็คือตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่2แล้ว
แล้วก็คือขายอยู่ที่นี่มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ค่ะ อย่างที่ร้านนี่ปกติขายอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นสินค้าที่แบบคนไทยนิยมนะคะ ก็จะมีพวกหมูยอ กุนเชียง ไส้กรอกแหนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราอันเนี้ยก็คือทำแบบสูตรคนเวียดนาม
คนเวียดนามที่มาเป็นลูกค้านี่คือไม่ใช่เฉพาะที่อยู่ในละแวกนี้ใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่า กลุ่มคนเวียดนามเนี่ยสามารถแยกได้เป็น2กลุ่มที่เป็นลูกค้าเรา กลุ่มคนแรกก็คือกลุ่มคนเวียดนามที่เขาเรียกว่าเวียดเกียว เวียดเกียวก็คือกลุ่มคนเวียดนามที่อพยพมาอยู่ที่เนี่ยนานแล้ว ตั้งแต่สมัยประมาณแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กลุ่มเนี้ยเวลาเขาซื้อทีเขาจะซื้อเยอะ เวลาไหว้ทีเขาก็จะไหว้กันเยอะเลย แล้วก็มีอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มเวียดนามยุคใหม่ ก็คือกลุ่มคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ที่นี่เองอะค่ะ
ถ้าอย่างในช่วงตรุษจีนหรือว่าตรุษญวนของคนเวียดนามแบบนี้อะค่ะ ลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ใช่ สมัยก่อนนี่เราขายเฉพาะแบ่นจึงอย่างเดียวนะ เป็นเกือบพันอันอะแต่เดี๋ยวนี้100อัน100 200อันอย่างรอบนี้เราเฉพาะแบ่นจึงเราทำ200อัน ก็ใกล้หมดแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ขายดีเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าคนสมัยก่อนนะคะ รุ่นอย่างแบบคนเวียดเกียวที่เขาอพยพมาเนี่ย เขาซื้อทีเขาซื้อกันทีแบบ30-40 อัน เขาซื้อกินแล้วเขาซื้อแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนรุ่นใหม่ก็ ประเพณีไหว้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไหว้แค่เป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อไปกินเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และในช่วงตรุษญวนแบบนี้ อาหารเวียดนามที่ขายดีเป็นพิเศษ ก็คือข้าวต้มมัดที่เรียกกันว่าแบนจึงและแบนเต็ดค่ะ
ช่วงเต็ดนะคะ ที่ลูกค้านิยมซื้อก็จะเป็นแบ่นจึง ตัวนี้คือแบ่นจึง ตัวนี้คือแบ่นเต็ด
ค่ะ
ตัวแบนเต๊ะตัวเนี้ยกับแบนจึงไส้เนี่ยเหมือนกันเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันแต่แค่ห่อยาวห่อเหลี่ยมต่างกันก็ขึ้นอยู่กับความนิยมชอบว่าชอบแบบไหนมากกว่าเขาเรียกว่าเหมือนเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เขาจะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่เขาก็จะแบบเหมือนตัวนี้คนเวียดนามเหนือเขาจะแบบฉันชอบแบบนี้คนเวียดนามใต้บอกถ้าคุณชอบแบบนี้ฉันไม่ชอบฉันชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีประวัติอีก
อ๋อ อ๋อ ก็คือวัฒนธรรมเขาจะต่างกันแต่ว่าจริงๆข้างในก็คือองค์ประกอบเหมือนกัน
อะไรเงี้ยค่ะ แต่ ใช่ค่ะ
อย่างในวันเต๊ดหรือวันตรุษญวนนี่คือเขาซื้อไปทำอะไรกันคะ
แบบยาวแบบเหลี่ยมแล้วแต่ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปไหว้ก่อนไหว้เสร็จแล้วก็ค่อยกิน บางบ้านเขาก็จะไหว้ทั้งสองอย่างบางบ้านเขาจะไหว้แค่อย่างเดียวแล้วเขาก็จะไหว้คู่กันกับหมูยอแหนมแล้วก็ผักดองผักดองตรงนี้เดือหมอนเดือหมอนก็จะมีหัวไชเท้าแครอทหอมแดงพริกกระเทียมนะคะเขาจะทานคู่กัน
อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่ยาอยากดูข้างในหน่อยอันนี้อาจจะต้องเอาไปอุ่นก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองเอาไปอุ่นแล้วมาดูข้างในกันค่ะว่าแบนจึงเนี่ยข้างในเขาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
การนำแบนจึงและแบนเต็ดที่ซื้อไปรับประทานก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่นำไปนึ่งในซึ้งหรือหวดตามปกติ ใช้เวลาเพียง 10-15 นาที ก็นำออกมาหั่นกินได้แล้ว แต่วิธีหั่นของทั้งแบนจึงและแบนเต็ดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ โดยการหั่นแบนเต็ดนิยมหั่นเป็นแว่นกินคู่กับผักดอง และสามารถเอาไปทอดได้ด้วยค่ะ
ตัวไส้เนี่ยเขาจะใช้ถั่วเหลืองนะคะหมูสามชั้นหมูสามชั้นเนี่ยเขาจะคลุกด้วยพริกไทยเกลือแล้วก็หอมแดงตัวหอมแดงมันจะช่วยให้หวานนะคะ
ส่วนแบนจึงตามวัฒนธรรมดั้งเดิมจะไม่นิยมใช้มีดตัด แต่จะใช้เชือกหรือตอกไม้ไผ่ที่มัดห่อใบตองมาในการตัดแทน และต้องตัดเป็นแนวทแยงเพื่อให้ทุกชิ้นมีไส้เท่ากันค่ะ
ต้องบอกว่าขนมพวกนี้มันสำคัญสำหรับช่วงเทศกาลเต๊ดนะคะเพราะว่าทุกคนจะต้องกลับบ้านสำหรับที่เวียดนามทุกคนจะกลับบ้านแล้วมาทำแบนจึงช่วยกันทำทำเสร็จเขาก็จะกิน ต้องบอกว่าไม่ใช่กลับแค่ครอบครัวนะทั้งหมู่บ้านอะมาช่วยกันทำแล้วก็ไปแจกกันนะที่เวียดนามอะค่ะ
หลังเริ่มนำเมนูยอดนิยมในช่วงตรุษญวนออกมาวางหน้าร้าน ก็เริ่มมีลูกค้าทยอยกันมาซื้อ ทั้งหน้าร้านและซื้อแบบ Delivery อย่างคุณนิพาพรลูกค้าประจำที่มาอุดหนุนบ่อยๆ ก็แวะมาซื้อแบนจึงกับแบนเต็ดสำหรับเทศกาลตรุษญวนเช่นกัน
แล้วอย่างช่วงตรุษญวนแบบนี้ที่บ้านมีจัดเทศกาลอะไรไหมคะ
ก็มี เลี้ยงภายในครอบครัวค่ะ เราก็จะมาเจอกัน
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ต้องซื้ออะไรเป็นพิเศษเพิ่มไหมคะในช่วงตรุษญวน
ก็มีค่ะ ก็จะมีที่ขนมอันนี้นะคะ ที่เรียกว่าบั๋นจึงแล้วก็อันนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขนมแบบนี้ แล้วก็จะมี พวก
ผักดองค่ะ
ไชเท้าดอง ผักดอง แล้วก็จะมีหมูยอที่เอาไปทาน
ค่ะ
คู่กับของอันนี้ เพราะว่าขนมพวกนี้ก็จะมี ให้ความสำคัญในช่วงของการเทศกาลตรุษจีนที่เราจะทานอันนี้เหมือนเป็นการ ระลึกถึงว่าเป็นช่วงเหมือนฝรั่งก็จะมีกินไก่งวงในวันไหว้ถูกไหมคะในวันขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
เราก็จะทานขนมเหล่านี้ในวันตรุษญวนนะคะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นของที่ต้องซื้อเป็นประจำทุกปี
ใช่ค่ะ
เห็นบั๋นจึงกับบั๋นเต็ดหน้าตาน่ากินแบบนี้ แม้จะไม่ใช่ช่วงตรุษญวน แต่ก็ยังสามารถไปซื้อมาลองชิมกันได้ที่ซอยสามเสน 13 ซึ่งนอกจากร้านหนูเล็กเวียดนามแล้ว ยังมีร้านอาหารเวียดนามน่าสนใจอีกหลายร้าน รอบหน้าสวัสดีอาเซียนพลัสพาไปลองชิมกันแน่นอนค่ะ